จากครั้งที่แล้วเราได้นำเสนอถึงประโยชน์จากการนำโปรแกรมบัญชีคอมพิวเตอร์มาช่วยในการทำงานเพื่อลดขั้นตอนซ้ำซ้อนของการทำบัญชีแบบเก่าไปแล้ว เรียนรู้งานบัญชีกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ CD-Organizer วันนี้จะมาแนะนำวิธีเลือกโปรแกรมบัญชีคอมพิวเตอร์ว่าควรพิจารณาจุดใดบ้าง อันดับแรกควรเลือกบริษัทที่เป็นผู้พัฒนาเขียนโปรแกรมบัญชีนั้นๆขึ้นมาเอง เพราะจะสามารถแก้ไขโปรแกรมไปตามการเปลี่ยนแปลงจากภาครัฐได้ และยังสามารถให้คำปรึกษาได้ดีกว่า ข้อต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือว่าผู้พัฒนาเขียนโปรแกรมต้องเป็นส่วนหนึ่งของหุ้นส่วนบริษัท เพราะหากว่าพนักงานลาออกไป บริษัทจะไม่มีใครสามารถเขียนโปรแกรมต่อไปได้ บริษัทต้องปิดตัวลงไปในที่สุดครับ หากเจ้าของธุรกิจท่านใดสนใจในโปรแกรมบัญชีคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปเพื่อพัฒนาธุรกิจ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายบริการลูกค้าโปรแกรม CD-Organizer โทร 0 2729 5735-6 หรือทาง www.cdorganizer.com ในตอนต่อไปเราจะนำเสนอโปรแกรมบัญชีคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปจะทำให้ธุรกิจของคุณประหยัดได้อย่างไรครับ